พอดีประชบเพิ่นก็โทรมาบอกว่า ฮอดอันโรงหมอแขงแล้วสาบานแล้วซั่นน่ะ
อืม
แม่น้องไปเพิ่นก็เห็นโควิดไปที่ใด
โน
แม่น้องไปแล้วก็มือเพิ่นโกบตีนเพิ่นโกบอยู่ แม่น้องไปพ่อเพิ่นน่ะ เอิ้นนี่ใดก็ยังคือเก่าเนาะเฉพาะแม่น้องเอิ้นนี่
โดย โดย
ท้าวลุงเข้าไปเอิ้น
อื
เพิ่นก็เลย
ม
นอนลงบัดนี้
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวบุญตากะ พี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็คือเฮาเดินทางมาจาก บ้านสาว พรพ่อแม่พี่น้องเลยก็มาเห็นน้องมิตร กำลังมาแต่ไสน้องหลาน สบายดีอ้าวปงปงก้อนนักวะนี่
มาแต่หาบน้ำขอน้ำเรือนป้า
โอ้ โดยเอาน้ำยังลูกน้ำก๊อกบ่
โดยน้ำก๊อกเมื่อกิน
เอ้า น้ำก๊อกเมื่อกิน
โดย
เอาเมื่อกินบ่
โดย หามน้ำเมื่อให้แม่
โดย
โดยเพิ่นกระเถาแล้วหามน้ำเมื่อให้เพิ่นบัดนี้ เพิ่นนัก
บ่ได้ต้มบ่นางกินกะนี่
บ่ไม่ต้ม
โดย
น้องหยุ่มยากน้ำสางหยุ่มยากก็เลยได้เอาบ่ได้
เออ โดยไก่บ่ล่ะ
เลยก็ไกลเติบอยู่พุ่นแน่เฮือนเพิ่นโดยเฮือน
พุ่นบ่นางพุ่นบ่ เออโดย
มันก็ไปหามาพุ่นแหละ
พุ่นแล้วเนาะล่ะ จากเฮือนเจ้าก็ไก่เนาะล่ะ
ขอน้ำเฮือนป้าบ่มีน้ำกิน
พุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะทางเฮือนเพิ่นก็ป้าไก่พอสมควร
โดยบ่มีเงินซื้อ
ยังหาบอยู่เนาะป้า
น้ำสางก๊อก
โดยโดยโดย
เอ้าน้ำสางก๊อกอันแม่เจ้าได้ซะ
มันอันนี้ก็มาขอน้ำผลน้ำเฮือนหมู่
อื
เมื่อวานเนี่ยโดยน้องก็เลยมาหา
ม มันขมจ้ะบ่
โดยน้ำสางเฮือนน้องน่ะมันขม
อืม
ขมแล้วหึ้นแล้วกินบ่ได้
อื
มากับหลานหลานยู่เอา
ม เออโดยมาบักละมาพี่ลูกละ
มาพี่น้องละ
เออ เอาสบายดีลูก
มายี
เออก็คือลูกสาวผงได้เนาะ
โดย
เออผู้ใหญ่เพิ่นได้นางเนาะ
โดยลูกกกเพิ่น
เออเอ้าแดดแท้บาทนี่
โดย
มากลางแดดเนาะชาบัว
โดย เพราะว่าน้องกะเพิ่นกะมีแต่แม่ตู้เพิ่นกะแม่น้องนี่กะได้อาศัยเพิ่นแหน่
โดยโดย
เวลาหามน้ำหามในกะคือมีน้องแหน่
ป้าป้ามันแดดเอาไปห่มก่อนลูกละ
โดย
โดยโดยป้าพี่ก่อนป้าอาบน้ำก่อน โอ้ยเนาะเฮ็ดอะไรสะอันนี้น้ำกะ
แล้ว
ขม
โดย
มันเป็นหากไม้บ่เนาะนางเนาะ
น้องกะบ่ฮู้เนาะคือแถวนี้นั่นมีคือมีขมเบิดเลย
อื
บ่มีแบบกินธรรมดาธรรมชาติเฮา
ม โดยอันนี้ของเพิ่นน่ะกินใช้ได้บ่
โดยใช้ได้ของเพิ่น
บ่ได้จางบ่ได้เค็มบ่ของเพิ่น
โดยบ่ได้จางบ่ได้เค็มพอดี
หรือว่าเป็นแบบอยู่ในบ้านบ่เนาะน้ำ
อืม
โดยอาจจะแม่นเนาะ
จังบ่ขมเนาะ
โดยน้องกะ แต่ในมือก็น้องคือมีน้องแน่หลานน้องแน่หาบขึ้นให้แม่เนาะเพราะว่าแม่เพิ่นก็เฒ่าแล้ว โดยก็น้องก็หาบให้น้องแน่ของน้องแน่ของแม่
อืม
มื้อละจักหาบเจ้าตัก
แน่ มื้อหนึ่งน้องหาบสองหาบน้อง
อืม
เพราะว่าคำว่าน้ำใส่แม่เบิดน้องก็หาบขึ้น ก็มื้อนี้น้องก็สองหาบนี่
อื
เพราะว่าน้องหาบน้ำใส่ขึ้นให้แม่แล้วน้องก็จังเอิ้นชวนหลานมาหาบน้ำกินเพราะว่าน้ำกินเบิด
ม อื
โดย
ม
น้องนะ
เป็นได้สนะเฮือนชานของเจ้าดำเนินการนะบ่
บ่น้องก็คือเก่าน้องนี่แหละ
ยังบ่ได้เฮ็ดบ่ล่ะ
โดย
เอ
หลังจากนี้ก็มีแต่ผัวแน่เพิ่นสิไปปะแล้วบัตรเพิ่นออกแล้ว
อ
อื
เพิ่นได้บัตรแล้ว
อืม คือสิไปทำงานบ่
เจ้าบ่ได้อยากไปนำเพิ่นบ่
น้องก็คืออยากไปอยู่ค่ะ น้องบ่มีเงินเนาะบ่มีเงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์คือเพิ่นนะ
อื ม โดย
ของเจ้ายังบ่ได้เฮ็ดบ่
โดย
อืม
น้องๆยังบ่ได้เฮ็ด
ก็คือสิให้ทั้ง ผัวน่ะไปก่อน
ผัวไปก่อน
โดยผัวไปก่อน
ผัวได้เงินผากเงินมาก็จั่งเฮ็ดทีหลังบ่เจ้า
โดย
โดย
น้องก็จั่งสิเฮ็ดที่ดังหั้นนะ
ก็คือเฮือนชานเจ้านี่ ยังบ่ได้แบบดำเนินการต่อบ่
โดย น้องก็อยู่ไปนี่แหละอยู่ธรรมชาติคือน้องอยู่อันแหละ
อืม
อยู่กระต๊อบน้อยไปอันแหละแล้วก็หาอยู่หากินแล้วมื้อนี้น้องก็ไปหาหน่อไม้แล้วตอนเช้าน้องก็ต้ม
โดย
อืม
ไว้
โดย
พอโดยพอ
จำแจ่วเนาะ
<laughs> บ่ได้ซื้อบ่ได้หยังนะ ลูกคือว่าแล้วเนาะลูกเพิ่นก็กินนำบ่ได้ดอกเนาะเวลาน้องแกงน้องหยังหั้นนะ
อื
น้องก็ต้มไว้เป็นยอดให้เพิ่นกินนะน้องนะ
มโดยโดย
ต้มใบหม้อหนึ่งมื้อนี้น้องไปหานะ
โดยฮะ แต่ละมื้อก็คือกินแต่หน่อไม้บ่
โดย กินแต่หน่อไม้แหน่คันบ่มีหน่อไม้ก็บ่มีหยังกินเนาะ เพิ่นให้ก็พากันหาขุดขี้ดอกกับลูกกับหลานนี่แหละ
อืม เออ
เมื่อวานนี่ก็พากันไปหาหน่อไม้ฮุบไปเบิดเลยเพราะว่าแม่น้องเพิ่นก็ยังบ่ได้มา
เดี๋ยวสิไปเอาขนมมาให้หลานก่อนพี่น้องเอ้ย โดย
วานนี่ก็พากันฮุบไปเบิดเลย มันป้าเพิ่นอยู่ผู้เดียวหมู่ถาม
ขนมกะ ไปหลายบอนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะค่ะ
โดยเป็นหยังแน่
อ่ะได้ละ
เอ้ย
โดย อืมจักปีก็เพิ่น
น้องก็บ่ฮู้ประมาณ10ปลายปีได้เนี่ยประมาณนี้แหละ
อื ม
เพราะว่าเพิ่นก็ได้สี่คนเนี่ยเนาะ
อืม
น้องก็บ่ฮู้นำเพิ่นเพราะว่าอีกสองคนนี่อยู่นำแม่น้อง
นี่ นี่คือผู้กกเพิ่นมาเนาะ
โดยผู้กกชุดเลย
อืม ลูกกะป้าให้นอนอยู่ผู้เดียวทั้งแม่ตู้เลยจ้ะบ่ได้ให้เบิ่งบ่
แม่ตู้เพิ่นแกงหน่อไม้
อืมเพิ่นก็คือสิเบิ่งแหละเนาะ
โดยเพิ่นหาจะเบิ่งเนี่ยเด้เพิ่นเบิ่งอยู่
โดยโดย
อื
นางยัง
ม
เดี๋ยวเอาขนมให้เมื่อให้ผู้น้อยนั่นก่อนเนาะ
เบิ่งอยู่ โดยเพิ่นนอนอยู่คันเพิ่นนอนอยู่นี่น้องอีหยังน้องก็เฮ็ดได้เบิดเนาะ
อืม โดย
คือเช้านี่ก็หลานเพิ่นนี่เอา
อื
ลูกให้น้องไปหาหน่อไม้เพราะว่าแม่น้องนี่โดยเพิ่น
ม เลี้ยงให้เนาะ อืม
ลงใส่บาตรแม่น้องนะ
โดย
น้องก็ได้ลูกหลานนี่แหละเอาซอยแน่น้องนะเมื่อวานนี่ก็อุ้มไปนำกันเบิดกระลุบเลย
อืม
เพราะว่าแม่น้องเพิ่นยังทันได้มาจากอันโรงหมอ
อืม ไผน่ะ
แม่น้องแหละเพิ่น
เป็นหยังอะน่ะ
โดยเพิ่นไปรับเอาอ้ายน้อง
เออ
เพิ่นว่าสิลงหาเงินกรุงเทพแม่นแหละเพิ่นก็ถึงประสบการณ์เนาะ เพิ่นก็เป็นคอแข็งคอหยังหั้นนะเพิ่นเป็นโกะเป็นจาง
โอ้เกิดเหตุการณ์บ่สบายขึ้นกะทันหันบ่
โดย โดย
เป็นแนวใดอาการน่ะ
อาการเพิ่นก็แบบคอบิดเนาะ
อืม
แบบคอบิดไปทางข้างเบิดเลย
หันบ่ได้เลย
โดย
เอา
ทั้งมือทั้งตีนนี่ก็โกกจัง
เออ
ทั้งปากนี่ก็เว้าบ่ได้ตาก็ชวดขึ้นเทิง
โดย แล้วไข้แน่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เนาะก็คือ มีพ่อน้องเนาะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ไปเนาะก็มีลุงน้องแหน่ แล้วก็มีแม่น้องแหน่ไปเอิ้นใส่เพิ่นก็จั่งเซา
โอ้ ก็คือว่าพ่อเจ้านี่บ่ให้ไปก็คือเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
โดยแม่นแล้วโดย
เออเพิ่นฮ้ายบ่
โดยเพิ่นร้ายเนาะเพิ่นร้ายเพิ่นบ่อยากให้ไปหั้นนะ
อื
เพิ่นบ่อยากให้ไปเพิ่นว่าเพิ่นร้าย
ม โดย
ก็เลยตอนนั้นก็กระเบอกระบาบเนาะน้องก็เต็นปะลูกแล้วก็แล่น
อื
ไปนำลุงน้องนะแล่น่
ม เพิ นนั่นกำลังสิไปทำงานเนาะ
โดย
สิข้าม
ความพังแล้วตอนนั้นเพิ่นกำลังกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
โดย
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เพิ่นก็กิอันนั้นสังเกตเบิ่งเนาะผู้เพิ่นไปนำนะสังเกตเบิ่งอ้ายน้องนะ
โดย
ว่าเป็นหยังคือแหงนขึ้นแต่เทิงหั้นนะ
อื
อิหยังคือแหงนขึ้นแต่เทิง
ม
เพิ่นน่ะกินบ่เบิดเนาะก๋วยเตี๋ยวเพิ่นน่ะ
โดย
เพิ่นเลยเพิ่นกินบ่เบิดแล้วออกมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวโลดแหงนเรื่อยๆเรื่อยๆบัดนี้
อันคอเพิ่นน่ะ
โดย
เออ
เดี๋ยวมานั่งว่าสิจองตั๋วจะข้ามไปฝั่งนั้นเลยเด้อๆเนาะสิแล่นไปสะดวกเลยบัดนี้
โดย
ก็เลยเราเดินย่างมาถามว่าเป็นหยัง โตเป็นหยังซั่นนะบ่รู้จักว่าเป็นเองมันว่ะ
โดย
อืม
ซั่นนะ
เออเงี่ยงเงี่ยงเงี่ยงเลยแหละเนาะ
โดย ก็เลย
อืม
ก็เบอร์หาเบอร์รถเป็นแฮงกันเลยบัดนี้
เออรู้สึกตัวอยู่บ่เพิ่นน่ะ
เพิ่นบ่รู้สึกหยังเลย
อื
เพิ่นเว้าบ่ได้เลยเพิ่นจึงรู้สึกแต่ว่าใจกำลังสิขาด
ม โอ
โอ
หายใจ้บ่ได้
้
ถ้าไปต่อนี่
บ่รอดเนาะ
โดย
แม่นๆ
ไผเว้าหยังเพิ่นก็บ่ได้ยินบ่รู้หยังเลย
อืม อื
อืม
มีแต่อั่นเอิ้นคำเดียวว่าช่วยแหน่ช่วยแหน่
ม
โอ
เท่านั้น
โดย้เท่านั้นก็เลยแล้วไปเลย
โดย
อ้ายเจ้าหั้นบ่
โดยก็ถ้าว่า ถ้าไปโรงหมอทางพู้นก็เนาะเพิ่นรับบ่ได้เบิดเลยโรงหมอฝั่งนั้นน่ะเพิ่นก็เลยส่ง
เออ ไปอยู่บ่หรือว่าทันได้ไป
ไปแล้วเพราะว่าเราความพังนั้นแล้วเพิ่นจั่งเป็น
โดย
โดย
เพิ่น
เพิ่นก็เลยส่งกลับมาฝั่งนี้
อื
เพราะว่าทางนั้นน่ะครั้งแรกเพิ่นติดต่อน้องบ่ได้เลยติดต่อมาทางนี้บ่ได้
ม แล้วมีญาติบ่ไปนำกันน่ะ
โดยเนี่ย
เพิ่นก็กลับมาบ่
โดยเพิ่นก็กลับมา
โอ้ เนาะ
โดยเพิ่นก็กลับมาคือกันเพิ่นว่า
โดย
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็คลายแล้วเนาะเพราะว่า <laughs> มีแนวพาเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเป็นเนาะ
มีแนวเฮ็ดแนวทำเนาะ
โดยเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ปลอดภัยดีแล้ว
ถ้าว่าเราครอบบอกเพิ่นบ่ได้บ่
เพิ่นว่าขอบอกใดๆเพิ่นก็
ถ้าว่าเราอยากไป
คือเก่าเนาะเพิ่นบ่ให้ไปเพิ่นว่า
อืมเพิ่นให้อยู่นำแม่
โอ้เพราะว่าทางอ้ายเจ้านี่บ่ได้เคยไปไทยเลยแม่นบ่
โดย โดย
อืม
น้องกาเลยแล่นมานี่เจ็บน้องเจ็บข้อแข้งเจ็บเบิดสองข้างน้อง
อืมเจ้าคือหาบน้ำหลายแท้คอยเด้อ
ข้อแข้ง โดยเพราะว่าน้องแล่นแต่ผีเมื่อพู้นเพื่อน้องจะฮอดนาดุงเนาะไกล แล้วก็แล่นกลับมาแล้วก็ไปเฮือนผู้เจ้าของเพิ่นไปกับอ้ายน้องนั่นแหละ
โดย
เพราะว่าเพิ่นอาจจะติดต่อมาเนาะ
อืม
อืม
เพิ่นก็เลยติดต่อมาบ่ได้ว่าซั่นนะ
อืม
กระเบือกระบาบเท่าแล่นไปรัดเอาอยู่ท่าพุ่นแหละ พอดีประชบเพิ่นก็โทรมาบอกว่า ฮอดอันโรงหมอแขงแล้วสะบันแล้วซั่นนะ
อื
อื
ม
ม
แม่น้องไปเพิ่นก็เห็นโควิดไปที่แด
อืม
โอ
แม่น้องไปแล้วก็มือเพิ่นโกบตีนเพิ่นโกบอยู่
้
แม่น้องไปพ่อเพิ่นน่ะ เอิ้นนี่ใดก็ยังคือเก่าเนาะเฉพาะแม่น้องเอิ้นนี่
โดย โดย
ท้าวลุงเข้าไปเอิ้น
อืม
อื
เพิ่นก็เลย
ม
นอนลงบัดนี้เพิ่นนอนหลับเลยบัดนี้ หลับแล้วตื่นมาเพิ่นว่าบ่เป็นหยังแล้วบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปเที่ยวอยากไปเบิ่งน้ำของบัดนี้
เออ
อืม
เพิ่นอยากไปเที่ยวเบิ่งน้ำของบัดนี้ พาเราไปบัดนี้
อื ม
นี่ก็
กะตอนนั้นเพิ่นยังเข้าร่างอยู่บ่ตอนที่ว่าอยากเบิ่งน้ำของนี่
น้องอาจจะแม่นแหละเนาะน้องก็บ่ฮู้เนาะ
เออ
เพิ่นว่าอยากเบิ่งน้ำของ ก็ได้ยินแต่เพิ่นสอนสู่ฟังเนาะน้องก็อยู่บ้านบ่ฮู้หยังเนาะมีแต่เอาลูกเอาหลานกระพึ่งกระบือเนาะแล่นทางนี้แน่แล่นเอางัวแน่บัดแล่นเบิ่งลูกเอ้ยผงเพิ่นแน่เนาะเอ้ยผงเพิ่นยังเดินมามื้อนั้นน่ะ
โดย <laughs> โดย
แล้วตอนใกล้สิค่ำแล้วเพิ่นมาน้องก็หาหน่อไม้หน่อมันมาน้อง
โดย
จะมาปีได้เนาะน้องไป
อื
น้อง
มโดย
แนวผู้เดียวเลย ผู้เดียวน้องน่ะ
อืม
แล่นกระเบิ่งกระบือให้น้อง
อะเอาขนมมื้อให้
โดยขอบใจเด้อโดย
ผู้น้อยแหน่ โดย
เพิ่นนอนอยู่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
โดยเพิ่นได้นอนอยู่
อืม
เพราะว่าคำ
เออ
ปะเพิ่นนอน
เพิ่น โดยคำเพิ่นบ่นอนน้องก็มาหาบน้ำให้แม่บ่ได้
โดยก็เป็นได้จ้ะคือว่าไปอันแฟนเจ้าหั้นสิไปทำงานน่ะ
นอกจากเพิ่นเอา
บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่จ๊ะ
โดยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพราะว่าอ้ายน้องนี่เพิ่นก็ไปบ่ได้แล้วเนาะบัดนี้ก็คือให้น้องผัวน้องไปบัดนี้
อืม
แบบนี้ครั้งแรก
เจ้าหั้นบ่ได้ไป
โดยน้องบ่ไปน้องก็อยู่เรือนอยู่ชานกับลูกกับเต้านี่แหละน้องนะ
อืม
อยู่นอนสองคน
ถ้าไปนำกันคือสิดีเนาะแบบ
แม่นๆ
โดย
บ่ได้คิดบ่จ๊ะหรือว่าแนวใด
น้องก็ คิดอยู่เนาะน้องก็คิดอยู่แหละเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเราทุก
บ่มีเงินบ่
ข์ยากนี่นะโดย
อ๋อ
ข้าวน้ำจำปาก็บ่มีอยู่จิบ่มีหยังเลยนะ น้องนะ
อืม
ซื้อเอาบ่ตอน
ข้าวตอนนี้ย่าน้องเอาให้ครึ่งหนึ่ง
อื มครึ่งสอบบ่เป็นข้าวสารบ่
โดย โดย
อืม
บ่แม่นข้าวเปลือกเนาะ
โดยผัวน้องไปดำนานาเพิ่น
อืม
เพิ่นเอาข้าวให้
อืม
ก็เพิ่นจ้างให้พวกน้องโลกาพร้อม
เออ
ดำนาดำนี้พร้อมแล้วก็เพิ่นเอาข้าวให้น้องพร้อม
เลย
น้องก็กินข้าวเพิ่นนี่แหละน้องก็
แต่เจ้านี่บ่ได้ไปไสได้เนาะเลี้ยงลูกได้เนาะ
โดย น้องบ่ไปไสแต่ละมื้อน้องก็ถิ่มลูกไว้ให้แม่ก็ไปหาหน่อไม้แหน่
เออ
ขุดจิดอกจินายไปชำบะปี้น้องนะคำว่าอีปวกอีเปียกนะ
เออไปได้ก็บ่ไกลว่าซั่นซะ
โดย
อื
คือน้องไปโลกาก็ไปได้ครึ่งมื้อน้องก็มา
ม อื
น้องไปโลกา3มื้อ4มื้อน้องไป
ม โดยโดย
เพราะว่าบ่มีเงินเนาะพอได้เงินซื้อข้าวซื้อน้ำแหน่แล้วก็ซื้อของอยู่ของกินให้ลูกแหละมาน้องก็ให้แม่ครึ่งหนึงน้องก็เอาครึ่งหนึง
อื
ข้าว
ม
เบิ่งลูก
บ่
เงินนั่นแหละน้องเงินค่าน้องโลกา
เงิน
<chuckles> หาเอาลูกเด้เนาะ
โดย
อืม เลยเนาะนางก็คือโอ้ยตกตักน้ำก็
ถือว่าไกลพุ่นพุ่น
ไกล แม่นผู้
โดย
เฮือนเพิ่นก็เนาะ
ผู้คอยขะมิมอยู่เนาะจ้ะบัว
เห็นแต่เสาบ่เสาเฮือนเจ้าได้เนาะ
โดย โดย โดย
ยังบ่ได้มีข่าวคราวเนาะสิเฮ็ดก็ได้อืม
เพราะว่าน้องก็โดย มาตักขะมือน้องนะ
คุมื้อ
อื
โดยขะมือ
ม
ก็เจ้าบ่ได้ให้บ่ แบบมาเอาน้ำเฮือนเพิ่น
บ่ ขอเพราะว่าเพิ่นก็เป็นเอิ้นป้านี่แหละน้องนะ
อื
ใครอยู่ดอก
เอิ้นเป็นป้า
มเลยโดย
เพิ่นว่าคำลูกหลานบ่มีก็มาตักเอาเพิ่นว่า
อืม
ก็น้องก็บ่มีเนาะเพราะว่าตรงน้ำพอกน้ำผลก็ตรงได้เราบ่มีคุมีแก้มบ่มี
บ่ได้มีแบบเป็นถังบ่ถังน้ำอิหยังบ่มี
โดยน้องบ่มี
อื
บ่มีเนาะ
โดย
ม
ถ้าว่าช่วงฝนตกนี่ถ้าว่าเรามีแบบถังน้ำแท็งน้ำนี่
เอาสังกะสีเนาะโตงเอาเนาะ
ถือว่า
โดย
สิเก็บไว้กินโดนเนาะ
แม่น
โดย
เจ้าก็สิบ่ได้มาตักแบบไกลแบบนี้
โดยน้องบ่มี
เออ
หากอยากได้อยู่เนาะน้องหละเนาะ
มีแต่ โดยน้องก็อยากได้เนาะอยากได้
เออ
เพราะไว้เวลาเพราะว่าลมฝนตกมาแล้วก็พอได้มีน้ำมีในกินคือหมู่ใครกลัวบ่ได้มาตักมาขอนำหมู่ซี้น้องนะ
แม่น
อืมน้ำนี่น้ำสร้าง
เลย
นี่อั่นเจ้าเอาเมื่อใดเจ้าต้มกินบ่หรือว่าแบบ
น้องกินดิบเลย
กินดิบเลย อืม
อืม
ว่าน้องจะบ่มีฮอดเวลาจะต้มจะเต็มดอกเนาะ
อื
มีแต่ไปก็ไปบ่ได้อยู่ดอกน้องนะ
ม
อืมแต่ก่อนนี่ไปตักน้ำสร้างบ่
โดย
โดยแต่ก่อนน้องไปซักน้ำสางพู้นน้ำสางขุดเอา
บัดนี้แบบเป็นจั่งใดนะ
พะ ฝนตกได้น้ำท่วม
อื
ก็เลยมาขอน้ำสร้าง
ม
โดย
เรือนเพิ่นเนาะ
โดย
นี่น้ำสร้างก๊ก เนาะ
สร้างก๊อกแม่น
โดย
แม่น
แต่พู้นน่ะยังไกลกว่านี้เนาะแต่พู้น
แต่ว่าสร้างก๊อกตัวนี้บ่ได้แม่นว่า ต้องยมเอาบ่
โดยหยุ่มเอาน้องหยุ่มเอา
อืม
อืมทางที่ดีก็อยากให้ต้มกินนั่นแหละ
ตำ
แม่น
โดย
เพราะว่าโรคภัยเราบ่เห็นเนาะก็ขึ้นมาจากขี้ดินขี้ดอนนางเอ้ยก็เป็นห่วงเป็นใยชุมเจ้าอยู่
โดย โดย โดย
อืม
จังใดก็สู้ๆแล้วนางเนาะถ้ามีถังจักสองใบก็ยังดีเนาะบ่ได้ตกน้ำฝนเนาะนางเนาะ
โดย โดย โดย
จั่งสิบ่ได้มาตักไกลเนาะ
เออ
โดย
แม่นเออ
จั่งใดก็สู้ๆซะเนาะ
เนาะเพิ่นเล่ามานี่ก็โอ้ยก็คือว่า
โดย
อ้ายก็ว่าสิไปทำงานเนาะบัดเป็นไปแนวอื่น
โดย
แม่น
โดยก็เพิ่นก็
อืม
อีกอย่างเพิ่นก็บ่เคยไปแน่เนาะ
แม่น
โดยก็คิดว่าแม่ก็ทุกข์แน่
อืม
น้องก็ยังห่มอยู่เซวๆหั้นนะเพิ่นก็อยากไปหาเงินหา
อืม
พอได้ผาก
คำซื้อข้าวซื้อน้ำ
แม่นแม่น
พอได้ผากมาให้ทางแม่ชื่อข้าวเนาะ
โดย
เออ
เพราะว่าเฮ็ดนาก็กะสิพอสิบ่ได้กินแน่เพราะว่าบ่มีเงินซื้อปุ๋ยเนาะ ปะไว้ธรรมชาติน้องนะ
เลย
ปะไว้ธรรมชาติหว่านไว้ปะธรรมชาติบ่มีเงินซื้อปุ๋ย
อืม
น้องนะ
โดยโดย ก็โอ้ยเห็นใจอยู่เนาะสาวบัวเนาะ
โดย
แม่นๆ
มันก็เฮ็ดได้ไดนางเอ้ย
โดย
คนเฮาเลือกเกิดบ่ได้
โดย
แต่ก็จังใดก็สู้เนาะ
โดย
ตั้งแต่นอกลูก เว้าไปละบัดนี้ ตั้งแต่ผัวเพิ่นไปหาเงินหาทองกะเนาะได้ทีละเล็กละน้อยกะ
โดย น้องก็หวังให้เพิ่นเป็นมุกเป็นใจเนาะคิดว่าลูกกับเมียคอยท่าอยู่บ้านเนาะ
อืม บอกเพิ่นได้เด้อนางเด้อ
เนาะ โดยน้องก็บอกเพิ่นอยู่น้องก็
อืม
ย้านว่าเพิ่นกะโรกโกเกเนาะ น้องย้านว่าน้องย้านเนาะใจน้องก็ย้านอยู่หากจำเป็นอยากให้ไปเนาะเพราะว่าความทุกข์ความยากเนาะ
โดย
โดย
โดยเรือนชานเราก็ยังบ่แล้ว ว่าเพิ่น
อืม
อยู่กระต๊อบน้อยก็จักสิไปมื้อใดเนาะลมมาเทื่อใดก็
อืม
เพิ่นเลิกไปแล้วสองแผ่นแล้วก็เพิ่นเปลี่ยนแผ่นใหม่บัด
อื
น้องนะ
มโดยโดย
ลมแรงนะ
ก็คือเฮามื้อนี้กับพ่อเพิ่นกลางทางเนาะ
โดย
<chuckles> กำลัง
กับพุ่นน่ะมื้อหน้าพุ่นน่ะเอื้อยสิไปเยี่ยมยามทางเฮือนเจ้าเด้อล่ะเด้อ
โดย
ก็มื้อนี้ก็เอามาแต่ทางบ้านสาพรเนาะสาบัว
โดย
แม่น
หน้านะบ่แม่นบ้านนั่นก็ได้
โดย
<laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ตรงไร่ตรงนาเนาะแต่ละคนก็มีน้องเม็ดก็เฮือนติดบ้าน
โดย โดย
เฮือนกับแม่นากับแม่นแต่เป็นของแม่เนาะล่ะเนาะ
โดย โดย
เออคันสั้นทางเอื้อยเนาะ
ก็สิ
โดย
ก็สิบ่รบกวนเจ้า
บ่รบกวนเนาะ
โดย
หาบน้ำพ่อละบ่หาบน้ำมื้อนี้
พอแล้ว
รับแรงตักอีกบ่
อืม
โดยรอบแรกน้องก็ตักน้ำใช้ขึ้นให้แม่อีก
อื
อืม
มโดยโดยอาจังใดก็ทางเอื้อยสิได้ขอตัวเมื่อเนาะเป็นกำลังใจให้น้องเม็ดเนาะ
โด ย โดย
โดยสบายดีเนาะ
โดยโดยสบายดีเด้อล่ะเด้อสบายด
สบายดี
สบายดีโดย
ี
สบาย
โอ้ผู้กกเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
ลูกสาวผงเพิ่น
โดย
อ้าเนาะ สิบ่
ตอนนี้น้องเพิ่นก็สิได้เมื่อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเฮาก็สิได้เดินทางเมื่อคือกันเพราะกับพ่อเพิ่นละวางทางนี่แหละ ก็โอ้หนักหลายล่ะเนาะ เอออย่าหาบหลายเด้อนางเด้อ นะคอยไปโดยพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยังคือสมัยเฮาแต่น้อยๆพุ่นได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวบุญตาก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมก็คือว่า แต่สาวบุญตายังน้อยก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับหาบน้ำแบบนี้แหละ ก็สาวบุญตาก็เคยทุกข์เคยยากคือกันแต่น่าสงสารพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เว้าแล้วก็โอ้ยสาวบุญตาก็เว้าเกือบบ่ออกแต่ว่า เป็นตาสงสารแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเอาจังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องมิตรเนาะหรือว่าท่านใดอยากจะช่วยเหลือเพิ่นเนาะ ก็คือเห็นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องไอ้เฮือนซานก็อีกอย่างผัวก็สิไปหาทำออกทำงานเพราะว่าอยู่บ้านอยู่ไปก็ มันบ่มีอันสิกินเนาะว่าซั่นซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าหาเช้ากินค่ำ ไฮ่นาตากล้าเป็นของพ่อแม่เด็กน้อย ก็หาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำไปวันๆ ก็ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็จุกเนาะ เงินบ้านเฮาก็มันซื้อได้บ่หลาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของก็แพงเนาะ โดยอาจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เพิ่น หรือว่าเป็นกำลังใจทางเฮาแหน่เด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ อยากจะช่วยเหลือทางเพิ่นก็ทางเฮาก็ยินดีไปเป็นสะพานบุญให้เด้อ บ่ว่าสิเป็นข้าวเป็นหยัง ของใช้ของสอย หรือว่าเสื้อผ้าก็ได้เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทางสาวบุญตาสิยินดีเป็นสะพานบุญให้ทางสาวมิตรเนาะ หรือว่าน้องมิตรนั่นแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ครอบครัวของเพิ่นก็ โอ้ย โดยกระทั่งสาวพงก็เป็นแม่ฮ้าง แต่เป็นครอบครัวเดียวกันก็ โอ้ย โดย เอา บ่เว้าหลาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวบุญตาจะได้จบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สาวบุญตาขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปสาวบุญตาแต่ต้นจนจบ หรือบ่ข้ามโฆษณา สาวบุญตาขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีเด้อ สาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดี